อันเราร้องไก่ละ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย วันนี้มาพอกันกับสาวอุบลคนเดชอุดม
มาไปถ่ายรูป
คือเก่าจ้ะ พามาเบิ่งต้นกล้า มะเขือเทศ มะเขือส้มเนาะจ้ะเนาะพันธุ์จินดาเพิ่นว่าของเจรวยเด้อจ้ะนี่ มื้อนี้เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์จ้ะ แต่ว่าถามข้อมูลเพิ่นมาล่ะ อายุประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะนี่ ครบเดือนหนึ่งเพิ่นก็ลงแปลงได้เนาะจ้ะ ดินนี่เพิ่นซื้อมานี่ ถุงละ300จ้ะนี่ ดินพีดมอดหรือดินหยังบุนี่บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าหางามนะเพิ่นว่ากาพริกกาหยังก็สร้างเพิ่นก็สิซื้อดินแบบนี้นะ งามตลอดเด้อพี่น้อง เบิ่งดินดำๆกระสอบละ300ซื้อได้ตามร้านค้า ร้านเกษตรเนาะ ขายอุปกรณ์การเกษตร นี่แพงอันนี้อัน เพาะนี่ก็ได้ถาดเพาะเนาะ นี่ก็มีเพิ่นก็มีขาย ในนี่ก็เป็นในของเฒ่าแก่บ้านนี้เพิ่นให้หามาปลูกแล้วที่นี่เพิ่นก็มารับซื้อ ถึงบ้านถึงสวนเลยเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยว ให้เพิ่นปลูกให้เป็นหมากเป็นผลก่อนสิพาพี่น้องไปเก็บรับจ้างเพิ่นคือเก่าเนาะคือปีกายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พาไปหาเล่นในหัวในสวน นี่จ้ะ ก็ได้ประมาณ5 เซนถึง10 เซนแล้วเด้อจ้ะนี่ แค่อาทิตย์เดียวเนาะจ้ะดิน รู้สึกว่าดินอุดมสมบูรณ์แห้งเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกได้จักไรนี่เจ๊รวย
ประมาณไร่พุ่นล่ะจ้ะ
ปลูกได้เป็นไรเพิ่นได้ค่ะนี่ มะเขือเทศมะเขือเทศ แตงกวาเพิ่นก็ มันไหวแล้วเนาะจ้ะเนาะ เหลือรุ่นใหม่แตงเลี่ยง แตงกวาลูกใหญ่นะจ้ะ มันออกบ่ทันหลาย ก็เลยบ่ทันได้ไปเลี้ยง งามบ่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย พิกัดนี่ก็อยู่บ้านคำประเสริฐเด้อจ้ะนี่ ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะเนาะ มาฟังนี่สิเป็น เกษตรและหลากหลายเนาะจ้ะ ก็สิมีข้าวโพด มีแตง ข้าวโพดซัดข้าวโพดซัดข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดหวานประมาณนี้ล่ะจ้ะฟักทองมะอื้อเฮานี่ล่ะ กับบักแตงแตงกวา นี่ก็ มะเขือส้มมะเขือเทศเฮานี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็สิปลูกหมุนเวียนอยู่ แบบนี้ล่ะตลอดปี มองทำนาก็ทำนา มองที่เพิ่นเป็นเนินเพิ่น ถมที่ไว้แต่ปลูกของก็มีจัง ก็ได้ขายอยู่ตลอดเนาะจ้ะเนาะ รายได้พิเศษหาอาชีพเสริม ยุคโควิดก็ ผู้สิอยู่รอดนี่ล่ะ แนวทางรอด ก็คือการเกษตรนี่ล่ะจ้ะที่สิหล่อเลี้ยงชีวิต ของคนบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ ทั้งผู้ปลูกทั้งผู้รับจ้างเนาะได้กินนำกัน รวมทั้งพ่อค้าผู้เพิ่นมาซื้อแล้วก็ไปขายต่อเนาะจ้ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะทุกคนใน ประเทศไทย และทั่วโลกนะจ้ะ รักษาสุขภาพเด้อจ้ะเด้อทำความสะอาด ในร่างกายหรือว่าที่อยู่อาศัยเฮาเนาะจ้ะเนาะมันยุคโควิดเนาะต้อง สะอาดสะอาดเนาะจ้ะ ก็สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังเนาะสาวอุบลก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเฮาทุกคนเด้อ ที่เขามารับชมให้กำลังใจผู้ท่านบ่ สำหรับผู้ที่บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ สาวอุบลคนเดชอุดมทำคลิปออก มาให้ได้รับชมกันเนาะ สู้ๆจ้าสำหรับยุคโควิดของเฮา บางมื้อก็สิพาไปถ่ายคลิปผักสวนครัว บางมื้อก็มาถ่ายเกษตรผสมผสานหลากหลาย ให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะคลายเครียด เข้ามาในสวนมันก็มี กำลังใจขึ้นมาเลยพี่น้องมันเห็นเขียวๆก็สบายตาสบายใจ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรเด้อพี่น้องให้รอดพ้นจาก โควิด-19เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า